สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้เราอยู่ตลาดใจโต ตลาดใจโต ผู้ใดอยู่ไกลมาเป็นกำลังใจให้หมอลำสู้ชีวิตเนาะค่ะเนาะหมอลำเปิดหมวก นี่พระเอกกำลังจะใส่ชุดค่ะพระเอกกำลังใส่ชุดอยู่ <laughs> ต่อเครื่องเรียบร้อยแล้วนี่เด้นี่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 เพื่อนที่รู้ใจเนี่ยนะคะ <laughs> อายุไกลมาเป็นกำลังใจนะคะหมอลำตลาดแตก <laughs> หมอลำตลาดแตกนะคะ นี่นี่ข้างๆ อันนี้โลตัสเด้อพี่น้องเห็นบ่โลตัสนะคะโลตัสอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะเคหะบางพลีอืมใกล้ๆเคหะบางพลีนะพี่น้องเนาะปะนะบักใหญ่อืม อันนี้ข้างๆ อันนี้ก็เป็นเราจอดรถไว้ข้างฟุตบาทพุ่นถนนพู้นออกไปถนนเทพารักษ์นะคะเพื่อนๆบนลานทอดลานบักใหญ่ตั้งอยู่หน้าตลาดนะแต่งตัวเรียบร้อยพร้อมลุยแล้วจ้าอยู่ไกลเป็นกำลังใจกันนะคะ